สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ได้กล้วยมา หลายก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ กล้วยสดๆจากต้นเด้อพี่น้องนี่
โอ้ย อย่างบ่ออกว่ะ กินข้าวก่อนไหมเขากินข้าวก่อนไหมได้ยินไหมเอาเขากินข้าวก่อนใช่ไหม ไป ไปดูเขากินข้าวก็ได้โอเคไหม โอ้ยมันแหลกอ่ะ มันแหลก เอาเขา
กินบ่หมดดอกพี่น้องคันบ่ว่าเอาไปขาย แต่ว่าแม่ยายสำรวยก็แบ่ง แบ่งพี่น้องเฮือนใกล้กันนั่นแหละพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงแบ่งกันกินเนาะ กะ
กินข้าวกันค่ะวันนี้เราจะมากินข้าวกันนะคะ
จั่งใดก็กินบ่หมดดอก
แขนบอวี่ว่ะ
มาอัปเดตให้เบิ่งว่า แต่ละมื้อว่าเฮ็ดหยังได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ
มากินน้ำซุปมา
กล้วยก็หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่พี่น้อง สิบยี่สิบหวีพู้นบ่นี่ สามเครือพี่น้อง
ว่างไหม
ได้มาสามเครือ
ว่างไหม
เอาไว้ให้กิน
ไม่ว่างเลยอยู่ไง
เรื่อยๆเอาไว้ถ้ากินเรื่อยๆ
คุยเขาหอนแสบๆ อืม แหละ ป่า ป่านี้มันเป็นปลาทูเลยนี่ มันเป็นปลาสบะหรือเปล่าวะ
สุกแห้งจนเน่าก็มีเครือหนึ่งสุกแห้งจนเน่า อีกสองเครือก็สุกพอหำๆพี่น้อง ลูกหลามาก็กินของก็บ่คือ บักหมี่ก็มีกล้วยก็มีแตงโมก็มี บักม่วงก็มีแต่ก็บ่กินพอคือพี่น้อง
วี มันขอจะกินเป็นหน่วยไหม
พ่อก็พ่อกับแม่ก็ย้านแต่บ่ได้กิน มีอันใดก็หามาไว้ให้กินเขาก็บ่กินดอก
มันกินเป็นหน่วยบ่ได้ได้ใหญ่
กล้วยคันมันกินบ่ทันก็งัวก็มีพี่น้องเอาไว้ให้งัว งัวก็กินดีอยู่กล้วย ก็คลิปนี้ก็มียายสำรวยมาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อทางแฟนเพจ
โอเค ค่ะ
ทางสตอรี่ทาง TikTok เนาะพี่น้องเนาะ